สวัสดีครับ คลิปของโอ๊ตออนไลน์กลับมาอีกแล้วนะครับคลิปนี้ก็เป็นสินค้านะครับบน eBay นะฮะเป็นเดี๋ยวผมดูก่อนลืม เป็นของที่ไม่ต้องลงทุนก็ได้นะครับ หาได้ทั่วไปเลยนะครับ ตัวนี้จับเสือมือเปล่าได้เดี๋ยวก่อนเข้าคลิปนะฮะขายของนิดนึงนะครับ oatonline.com เว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน eBay สามารถที่จะขายแบบไม่ต้องลงทุนจับเสือมือเปล่าเหมาะกับยุคโควิดยุคนี้มากที่หลายๆท่านนะฮะอยากหาธุรกิจที่ไม่ต้องลงทุนคุณทำเองก็ได้ ถ้าทำ eBay เป็นอยู่แล้ว หรือถ้าทำไม่เป็นอยากเรียนกับเรา oatonline.com เรามีสอนนะฮะมีทั้งแบบดูคลิปหรือเรียนตัวตัวติดต่อสอบถามได้ที่ oatonline.com 0661599399 @line นะครับมีแอดข้างหน้า oatonline ฝากด้วยครับขายของเสร็จแล้วเข้าคลิปกันครับ อ่ะ สินค้าชิ้นแรกนะครับเป็นทุเรียนนะฮะทุเรียนอะไรนะครับเป็นทุเรียนนะฮะ ขายไปที่ 63.99 ดอลลาร์นะครับประมาณเท่าไหร่ 63.99 คูณจริงๆมันไม่31หรอกแต่ผมเอาขั้นต่ำไว้ก่อน เกือบ 2,000 ตีไป 2,000 นะครับทุเรียนนะฮะทุเรียนอะไรจริงๆมันก็ไม่มีทุเรียนอะไรมากมายหรอกนะครับ เอาใบให้ทุเรียนแปรรูปโอ้โหแม่งโคตรใบเลยนะฮะขายได้ 2,000 กำไรเห็นบอกเลยนะครับต้นทุนไทยก็หลักร้อยครับ นะกำไรก็หลายร้อยอยู่ชิ้นนี้ฮะแต่ประเด็นก็คือขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มไม่ใช่หน้าทุเรียนแล้วใช่ไหมอะไรล่ะที่เขาแปรรูปมาแล้วกินนอกหน้าทุเรียนได้เอ้ยไม่น่ายากนะครับ อ่ะ เพื่อนๆครับขยัน วิเคราะห์สินค้านะครับขยันลงนะฮะคุณก็จะมีรายได้ยอดขายบน eBay เป็นแสนหักไปหักมากำไรคุณก็ได้หลายหมื่นอยู่ทำงานอยู่บ้านนะครับและเดี๋ยวนี้นะเวลาเราสั่งของเนี่ยเราสั่งของผ่าน Shopee ก็ได้ไม่ต้องออกไปข้างนอกแล้วของมาถึงบ้านปุ๊บ Shopee มาส่งใช่ไหม คุณสามารถเรียกไปรษณีย์ นะครับพวกขนส่งอะไรเงี้ยมารับถึงที่บ้านอีกแปลว่าการทำ eBay ยุคนี้นะฮะยุค 2021 เนี่ยคุณไม่ต้องออกจากบ้านเลยแต่เป็นไปไม่ได้เราต้องไปหาอะไรกินบ้างไปอะไรบ้างนะครับแต่เพื่อนบ้านก็จะสงสัยไงไอ้นี่แม่งไม่ไปไหนเลยแม่งทำไมมันมีตังวะ ซื้อนู่นซื้อนี่ เดี๋ยวจะหาว่าโดนจับผิดอะไรเงี้ยบอกเขาไปก่อนขายออนไลน์ครับ นะฮะแล้วก็เรามีกลุ่มนะครับกลุ่ม support เพื่อนๆนะฮะมีทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องต่างๆนะครับ มาช่วยกันนะฮะให้แบบอยู่ไปได้คือจริงๆอ่ะ eBay ทำไม่ยากหรอกแต่บางคนเนี่ยมันทำคนเดียวมันท้อนะครับเพราะฉะนั้น โอ๊ตออนไลน์เรามีกลุ่มนะฮะรุ่นพี่รุ่นน้องเข้ามาคุยกันอีกมีปัญหาอะไรมาแชร์กันได้ไม่ต้องทำงานคนเดียวนะครับ สนใจนะฮะรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะก็ติดต่อขอเข้ากลุ่มได้นะครับ อ่ะต่อไปชิ้นอีกชิ้นหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นงานแบบงานไม้ประดับบ้านนะครับนี่เป็นนิ้วนะเขาจับเอาชิ้นประมาณนี้นะฮะ ขายได้ประมาณ600บน eBay แต่ผมไม่รู้ต้นทุนนะถ้าเกิดใครแบบรู้จักธุรกิจแนวนี้นะฮะก็ลองดูแล้วก็ดูดีขายดีนะฮะ8โซซะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นโอ้น่ารู้ keyword มากเลยนะครับสินค้าตัวที่2เนี่ยเผื่อใครรู้แหล่งนะครับคือจริงๆผมยังไม่รู้ชื่อไทยเลยถ้าเกิดรู้ชื่อไทยแล้วก็สามารถไป search บน Google ได้ใช่ปะแต่ผมไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมมีแค่เครื่องมือหาว่าอะไรขายได้บ้างอะไรขายดีแล้วผมก็มาต่อยอดถ้าอะไรอันไหนเรารู้ผมก็สามารถที่จะลงขาย eBay ได้ด้วยแต่ถ้าไหนไม่รู้ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่เห็นภาพนี้รู้ก็ลองไป search ดูแต่ชิ้นเนี้ยขายบน eBay ได้ถึงประมาณ600บาททีเดียวผมเชื่อว่าต้นทุนไทยน่าจะ100-200อะไรประมาณเนี้ย หากค่าขนส่งไปผมก็ยังมีกำไรแน่นอนนะครับก็ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับอ่ะสินค้า2ตัวนี้นะครับ A28112021S5 นะครับตัวแรกนะครับแล้วก็ A28112021K6 นี่มีเพื่อนขอเฉลยแน่เนี่ยอย่างเงี้ยขอถูกนะฮะขอมาทาง LINE แอดนะครับ อ่ะถ้าอยากรู้นะฮะก็แจ้งมานะฮะแลกกับดูรีวิวดูคลิปหน่อยดูคลิปอะไรให้ผมหน่อยนะครับ เอ๊ะทำไมน้องถามว่าไม่มีเดี๋ยวค่อยไปตอบนะครับท้ายคลิปแล้วนะครับ oatonline.com นะฮะเราสอนเราดูแลตลอดชีพติดอะไรถามได้ตลอดหากอยากทำงาน eBay นะครับแบบมีที่ปรึกษาชิลๆนะฮะมีกลุ่มคอยคุยกันปรึกษาเพื่อนๆได้ ทักมาเราได้เลยผมการันตีเลยว่าคุณจะไม่ผิดหวังแล้วก็ถ้าเกิดคุณขยันนะประมาณ6เดือนขึ้นไปทำตามที่เราสอนแบบจริงจังผมกล้าพูดเลยว่าคุณจะมีเงินเน็ตกำไรเข้ากระเป๋าอะเดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าหมื่นหรือบางคนอาจจะได้2 ถึง 3 ถึง 4 หมื่นทีเดียว นะครับบางคนเนี้ยมาเรียนกับผมแต่เขาขายอยู่ก่อนแล้วนะเขาได้กำไรประมาณเดือนละหมื่นมาเรียนกับผมเนี่ย เดือนเดียว บังเอิญเขาแบบคลิกเนี่ย ได้กำไรเดือนละ 6-7 หมื่น 6-7 หมื่นนี่ อารมณ์แบบเกือบๆจะเป็นประธานบริษัทแล้ว นะครับแต่คุณทำงานอยู่บ้านทุกวันไม่มีต้นทุนไปออกงานซื้อเครื่องแต่งกายการเดินทาง มีเงินเก็บเหลือเลยครับอยู่เมืองไทย นะเชิญชวนมาทำ eBay กันไม่ต้องเรียนกับผมก็ได้ลองจับจุดของเปล่าผมไปแต่ถ้าใครจับจุดไม่เป็นสนใจเรียนนะครับ eBay กับโอ๊ตออนไลน์ก็ทักมาได้นะครับที่ oatonline.com 0661599399 LINE @oatonline นะครับแล้วก็ทิ้งท้ายนะฮะฝากนะฮะฝาก Subscribe ฝากกดกระดิ่งนะฮะเป็นกำลังใจกับช่องเราด้วยแม้คุณไม่เรียนก็ไม่เป็นไรแต่ฝากเป็นกำลังใจกับเราง่ายๆแค่คุณ Subscribe กดกระดิ่งช่อง YouTube ของโอ๊ตออนไลน์เป็นกำลังใจกับเราด้วยนะครับไปแล้วครับขอบคุณครับสวัสดีครับ